พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้ผมจะมาตอบคำถามที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาถึงรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ของ Yamaha ซึ่งในคลิปที่ผ่านมาผมได้พูดถึงว่า Yamaha นั้นกำลังเตรียมแผนจะเปิดตัว MT-09 รุ่นใหม่ และนี่ก็คือคลิปวิดีโอ teaser ของเจ้า MT-09 รุ่นใหม่ ที่หลายคนสงสัยครับว่ามันใช่ MT-09 จริงหรือไม่ คือบางท่านคิดว่านี่คือคลิปวิดีโอ teaser ของ MT-07 Sport Naked เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง เจ็ดร้อย ซีซี แต่ความจริงแล้วนะครับมันคือคลิปวิดีโอของ MT-09 ที่จะเปิดตัวใหม่ครับ ซุ้มเสียงของเครื่องยนต์ในช่วงต้นคลิปนั้นชัดเจนมากครับว่าเป็น สาม สูบเรียง ไม่ใช่ สอง สูบเรียงแบบ MT-07 เพราะฉะนั้นยืนยันกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่านี่คือคลิปวิดีโอ teaser ของ MT-09 Master of Torque เครื่องยนต์ สาม สูบเรียง Cross Plane ทรี ซึ่งกำลังจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้สำหรับ Yamaha MT-09 นั้นมันคือบิ๊กไบค์ยอดนิยมของคนยุโรปในขณะนี้ ถ้าในคลาสของ Naked เก้าร้อย ซีซี ถึง หนึ่งพัน ซีซี มันมียอดขายสูงสุด รวมถึง Tracer เก้าร้อย ที่คนยุโรปชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง อีกจุดหนึ่งที่คุณผู้ชมยังไม่ทราบกันก็คือว่าในช่วงท้ายคลิปวิดีโอก่อน Coming Soon นั้นจะมีภาษาญี่ปุ่นขึ้นมา ซึ่งก็แปลว่า The Dark Side of Japan ซึ่งคือสโลแกนแรกของเจ้า MT-09 ที่เปิดตัวครั้งแรกนั่นเอง และภาพนี้คือภาพของชุดไฟหน้าแบบ Mono Focus ที่มีไฟ LED Projector อยู่ตรงกลางเพียงดวงเดียว ด้านข้างเป็นไฟ ดี อาร์ แอล สองเส้นตรงๆ ซึ่งภาพนี้ก็อยู่ในคลิปวิดีโอ teaser นั่นเอง แต่หลายท่านอาจจะไม่สังเกตกันเพราะว่ามันเร็วมาก ส่วนภาพนี้เป็นภาพของไฟหน้ามอเตอร์ไซค์สปอร์ตสองรุ่น ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูจะเห็นว่าทางด้านขวามือนั้น มันคือไฟหน้าของ MT-09 รุ่นใหม่ที่ตรงกันกับในภาพของคลิปวิดีโอ teaser ที่ได้ชมไปแล้ว ส่วนภาพทางซ้ายมือนั้นเป็นไฟหน้า Mono Focus ของ MT-07 รุ่นใหม่ ที่มีดีไซน์กรอบของไฟหน้าแตกต่างกัน สังเกตดูนะครับแนวเส้นของไฟ ดี อาร์ แอล นั้นจะมีความโค้งมนเล็กน้อย แต่ว่าไฟ ดี อาร์ แอล ของ MT-09 จะเป็นเส้นตรงเฉียงออกด้านข้าง สรุปก็คือว่า Yamaha กำลังพลิกดีไซน์ของชุดไฟหน้าในตระกูล เอ็ม ที Series ทั้งหมด ตั้งแต่ MT-15 MT-03 มาถึง MT-07 และ MT-09 จะมีไฟหน้าแบบดวงเดียว Mono Focus อย่างไรก็ตามทั้ง MT-07 และ MT-09 นั้นจะมีการเปิดตัวในเวลาที่ใกล้ๆกันนับจากนี้ไป MT-09 อาจจะเปิดตัวออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย MT-07 จะเป็นช่วงเวลาไหนติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ